อันนี้ ดับเบิลโหด
เดี๋ยวมาห้าเดี๋ยวมารับลูกค้า
อันนี้ใส่กลับบ้านแบบแยกพริก อันนี้จะเป็น หอยแครงไข่แดงนะครับ แดงเขาเรียกอะไรนะแดงแดงแคง มาไม่ขาดสาย นะน้องโต๊ดยำไม่ได้หยุดนะฮะ ก็มีส่งด้วยนะครับนี่อันนี้เป็นเบอร์โทร
สะดุ้งแบบเด้งๆนะครับ
ที่เป็นหอยแครงนะหอยแครงยั่วๆ
ค้าก็จะมีสั่งในเพจโทรมาสั่ง
อ๋อก็จะมีมีวิธีการสั่งสองสองอย่างก็คือสั่งในเพจก็ได้ใช่ไหมแล้วก็โทรมาสั่ง
แต่ช่วงนี้ก็จะไม่ได้ค่อยตอบ
สวัสดีครับตอนนี้ท่านอยู่กับปักหลัก Channel นะฮะวันนี้ปักหลัก Channel เรามาอยู่กันที่ร้านยำโหดโคตรแซ่บนะฮะซอยโพแก้วนะครับลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับนี่นะฮะ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับหน้าร้านนะฮะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูยำกันนะครับ ครับก็ นี่เป็นบรรยากาศ หน้าร้านนะฮะก็ลูกค้าเยอะนะครับ นี่นะนี่ลูกค้ามา ชิมยำกันนะครับมีเก้าอี้ให้นั่งคอยนะฮะ นี่ ครับมีลูกค้านั่งรอยำอยู่นะครับ ก็ ข้างในร้านเนี่ยก็จะมีที่สำหรับนั่งทานด้วยนะฮะ นะครับ โอเคก็ อันนี้จะเป็น น้องโต๊ดนะมือยำของเราแล้วก็อาจารย์เอกนะครับ ครูเอกนะฮะมือยำนะครับ สำหรับร้านยำโหดโคตรแซ่บก็จะมีอยู่สองสาขานะฮะมีอยู่ในซอย โพแก้วนะครับลาดพร้าวร้อยหนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งก็อยู่ที่ตลาดน้ำพระยาสุเรนนะฮะ สำหรับทางร้านเนี่ยมีระดับความเผ็ดหลายระดับนะฮะอยู่ที่ท่านเลือกนะครับ ลูกค้าเยอะมากนะตอนนี้ต้องใช้ทั้งหมดแปดกะละมังนะครับในการในการทำยำนะฮะก็มีสั่งกลับบ้านแล้วก็มีทานที่นี่ด้วยนะฮะ ข้างในร้านก็เนี่ยครับบรรยากาศก็คนเต็มร้านนะครับ ลูกค้ามาแน่นร้านเลยนะฮะ นี่ฮะอันนี้นั่งรอยำกัน อันนี้เอากลับบ้านนะฮะ สำหรับของน้องโต๊ะนี่จะเป็นเมนูกลับบ้านนะครับ นี่นะฮะ พ่อค้ายำนะฮะหล่อมากนะฮะวันนี้บอกเลยตัวจริงหล่อมากนะต้องมาชมกันที่ร้านสำหรับสาวๆที่ชื่นชอบนะฮะ แล้วก็ยำแซ่บมากด้วยนะครับ เนี่ยทางร้านจะใส่ใจในรสชาตินะคือน้องโต๊ะเนี่ยจะชิมทุกยำเลย นะครับ ชิม ชิมทุกวันชิมจนแสบท้องอะ <laughs> เนี่ยฮะ ชิมทุกเมนูนะครับทุกกะละมังเลย
บางทีฝามะนาวไม่เท่ากันมันเปรี้ยว
อ๋อบางทีมะนาวไม่เท่ากันมันก็รสชาติมันก็จะเพี้ยนได้เนาะ
ใช่ครับ เวลาฝานมะนาวมันไม่เท่ากัน
นี่นะมีลูกค้ามา ทานยำ นี่นะลูกค้านั่งรอยำนะ นี่มีลูกค้าสาวสวย ลูกค้าสาวสวยนะ นี่เป็นบรรยากาศนี่น้องบัวนั่งยังนั่งทานยำไม่เสร็จอยู่ในร้านนะฮะ ยำไม่ได้หยุดเลยนะฮะ
อันนี้เขา
มีออเดอร์เข้ามาตลอดนะครับ
อันนี้เขาจะแยก
นี่ อันนี้อันนี้คือ
อันนี้สั่งกลับบ้านเขาให้แยก
อันนี้กลับบ้าน
ใช่
โอ้ยไม่พริกเยอะจังอันนี้ ดับเบิลโหด
มาม่า มารับฟ้า
อันนี้ใส่กลับบ้านแบบแยกพริก
ใช่ครับ เดี๋ยวเขาไปใส่อีก
อ๋อ อันนี้
บางทีเขาสั่งไปกินหลายคนเขาเขา
เอาไปเอาไปทานกันหลายคนนะครับก็อันนี้เป็นแยกพริกทางร้านก็
ใช่ครับสำหรับ
ก็คือตามตามสั่งอะเนาะเราเขาอยากให้แยกเราก็แยกให้นะ ทางร้านก็แยกให้
ก็แยกปลาร้าไป
มีแยกปลาร้าด้วย
เราจะล้างกะละมังเขาใส่
อ๋อถ้าถ้าเกิดว่าไม่เอาปลาร้าเนี่ยก็จะเป็นกะละมังนี่คือเขาจะเอากะละมังไปล้างมาให้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ลูกค้าเอาปลาร้านะแต่ว่าเขาบอกให้แยก
แยกสีไม่อันนี้แยก
นี่นี่กำลังเขียนเมนูกันอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น หอยแครงไข่แดงนะครับ แดงเขาเรียกอะไรนะแดงแดงแคง นี่มีแล้วก็ปูม้านะฮะ นี่ฮะ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้เป็น บรรยากาศนะฮะ ลูกค้าที่มาสั่งยำนะครับ แล้วก็มีลูกค้ามาเพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะมาไม่ขาดสาย นะน้องโต๊ดยำไม่ได้หยุดนะฮะ ก็มีส่งด้วยนะครับนี่อันนี้เป็นเบอร์โทรนะฮะ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกมาก็สั่งทานได้นะครับ มีลาล่ามูฟนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูยำกันต่อนะฮะ เนี่ยเขาเขาจะเตรียมเครื่องแล้วก็ ใส่มา หลายๆกะละมังพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็จะยำพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ ครับยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับปักหลัก Channel นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกำลังใจให้ช่องแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางร้านด้วยนะยำโหดโคตรแซ่บนะครับ นี่อันนี้ลูกลูกค้าอันนี้เป็นเมนูกลับบ้านนะลูกค้าสั่งกลับบ้านไปแล้วนะครับ สำหรับ สำหรับกุ้งที่นี่นะฮะเขาจะลวกแบบสะดุ้งสะดุ้งนะไม่ไม่ถึงกับสุกมากนะฮะ แต่ว่าเราก็บอกได้นะว่าเราชอบแบบไหนถ้าเราอยากกินสุกเราก็บอกทางร้านได้ว่าเราจะเอาสุกนะครับ มาแล้วนะครับ
อันนี้ยำวุ้นเส้นครับผม
นี่จะแบบลวกแบบสะดุ้งแบบเด้งๆนะครับ
อันนี้ไม่พริก
ครับ
อันนี้ไม่พริกครับผม
อันนี้ไม่พริกนะอ๋ออันนี้คือพริกที่เราแยกไปเมื่อกี้ อันนี้แยกพริกนะแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าเขาเอาไปใส่เองนะครับ
แน่น วุ้นเส้นแล้วก็มาม่าใส่ถุง กลับบ้าน
นี่นะครับนี่ผมให้ดูอันนี้คือ แยกพริกลูกค้าจะเอาไปใส่เองนะครับ
ปลาร้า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 
อันนี้ยำปูม้านะครับ
สองตัวครับ
ที่เป็นหอยแครงนะหอยแครงยั่วๆ ก็ของทางร้านนี้ก็จะชิมทุกเมนูนะ
ของพี่กินนี่เหรอ ไม่กินนี่
นี่ฝั่งฝั่งอาจารย์เอกก็กำลังยำอยู่นะ
เอาไปเลย
ที่นี่เขาทำมันมากเลยนะยำคือทำไม่ได้หยุดเลย นะครับ
ค้าก็จะมีสั่งในเพจโทรมาสั่ง
อ๋อก็จะมีมีวิธีการสั่งสองสองอย่างก็คือสั่งในเพจก็ได้ใช่ไหมแล้วก็โทรมาสั่ง
แต่ช่วงนี้ก็จะไม่ได้ค่อยตอบถ้าถ้าจะสั่งในเพจก็ต้องตั้งแต่เที่ยง
อ๋อถ้าถ้าเกิด
ก็ไม่ว่างตอบ
ครับถ้าเกิดสั่งในเพจเนี่ยต้องสั่งแต่เที่ยงนะครับเพราะว่าทางร้านเนี่ยไม่ไม่ไม่ว่างนะฮะคือยำตลอดเลยไม่ว่าง ไม่ว่างที่จะมารับเมนู ถ้าเกิดใครที่อยากสะดวกสั่งในเพจก็ได้นะครับเพจยำโหดโคตรแซ่บนะครับ แต่ว่าต้องรบกวนให้ลูกค้าเนี่ยสั่งประมาณก่อนเที่ยงนะครับ
ดูไม่ขึ้นครับ วิว ลงมา
นี่เป็นชุดใหม่นะเป็นยำชุดใหม่อีกแล้วนะ
วันนี้วันนี้ฝนไม่ค่อยตกฝนไม่ตก
อันนี้อะไรนะครับ
อันนี้ยำมาม่าครับ
ยำมาม่ามียำมาม่าด้วยนะฮะ
ยังไม่เสร็จใช่ไหม เมื่อวานฝนตกก็ขายได้เยอะเหมือนกัน
อ๋อเมื่อวานฝนตกก็ยังขายดีอยู่นะ
แต่เขาจะมาช่วงฝนตกประมาณฝนหยุดสองทุ่มสามทุ่มเพราะว่าเมื่อวานนะปิดดึก
อ๋อ
ช่วงประมาณ
ร้านร้านปิดกี่โมงนะ
ร้านถ้าปกติร้านปิดจะประมาณถ้าเสาร์อาทิตย์สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนะฮะ
วันปกติก็สามทุ่มครึ่งครับ
วันปกติก็สามทุ่มครึ่ง
แต่เมื่อวานปิดประมาณห้าทุ่มเพราะลูกค้า
โอ้โหเมื่อวานห้าทุ่ม